ทั้งคู่ทำมาแล้ว 11 ครั้งไม่สำเร็จเลย
แป้งอยากมีลูกไหมพี่แนะนำหมอที่นี่อะไรเงี้ยแป้งก็ถามว่าพี่หมอที่นี่เขาเก่งมากแค่ไหนหรอถึงกล้ามาท้าทายอำนาจมืดแป้ง <laughs> เพราะว่าแป้งเคสยากมากแบบหาคำตอบไม่ได้ด้วยนะ
โตขึ้นมาเห็นเพื่อนมีลูกเห็นอะไรเนี้ยเราชอบไปถามเขาว่าเอ๊ะทำไมถึงอยากมีลูกอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยมีมันเหนื่อยมากนะแต่มีความสุขมาก
ทั้งคู่ทำมาแล้ว 11 ครั้งไม่สำเร็จเลย
คืออันนี้คุณหมอวิเคราะห์มาว่าหาสาเหตุไม่ได้
หาสาเหตุไม่เจอ
ใช่แต่แป้งก็มีภาวะที่แปลกๆค่ะคือทุกครั้งที่ใส่ตัวอ่อนเข้าไปอ่ะเราจะเกร็งท้องเหมือนคนเป็นตะคริวที่ท้องคือจริงๆมดลูกห้ามบีบตัว คือหลังจากเราใส่ตัวอ่อนเนี่ยคือเขาก็จะต้อง ฝังตัวที่มดลูกเราใช่ไหมคะแต่มดลูกแป้งรู้สึกว่าบีบตัวบ่อยส่วนเรื่องเงินก็หมดเยอะมากนะเราซื้อบ้านได้หลังนึง
ท้อไหม11 ครั้ง
ท้อมากแต่ว่า มันยอมแพ้ไม่ได้อ่ะ คือแป้งว่านาทีนั้นแป้งไม่เหมาะกับการที่จะยอมแพ้แล้วอะ ต้องทำต่อ
จริงเหรอ
ใช่แล้วก็คิดว่า มันเหมือนการเล่นพนันอย่างหนึ่งนะว่า เราคงไม่ได้แพ้ทุกตานะคุณอา
นี่ เอาเข้าไป
มันต้องมีสักครั้งหนึ่งที่เป็นวันของเราอะมันต้องมี
เอาหน้าอีกตาหนึ่ง
อีกสักทีอีกสักทีอย่างเงี้ยแต่คิดว่าจะจบที่ครั้งที่12นะคะ
มาถึงครั้งที่ 12 เนี่ยมีวิธีการในการเลือกคลินิกยังไงครับ
จริงๆอะแป้งมีคุยกับอีกที่หนึ่งอยู่ลังเลว่าจะเอาที่ไหนดี แต่เราจะจบครั้งที่12เราเลยต้องเลือกทีนี้คือพี่แหม่มอะค่ะพี่แหม่มวิชุดาค่ะพี่แหม่มก็เลยแนะนำว่าแป้งอยากมีลูกไหมพี่แนะนำหมอที่นี่อะไรเงี้ยแป้งก็ถามว่าพี่หมอที่นี่เขาเก่งมากแค่ไหนหรอถึงกล้ามาท้าทายอำนาจมืดแป้ง <laughs> ใช่แป้งพูดเล่นอย่างนี้แบบ
อำนาจมืด
แค่ไหนหรออะไรเงี้ยเพราะว่าแป้งเคสยากมากแบบหาคำตอบไม่ได้ด้วยนะใส่มูใส่มือเราไปหมดอะเราทำทุกอย่างอะ
สายมูไปหมดแล้วใช่ไหม
ไปหมดทั่วโลกค่ะแต่ก็ไม่มา
ฮ่องก งเจ้าแม่กวนอิมต้องไปรูปท้องไปหมดแล้วไม่ต้องมา
ไปหมดแล้วรูปท้องหมดแล้วค่ะขอสบตากับท่านหมดแล้ว
ทำทุกอย่างแล้ว
ทุกอย่าง แล้วพอเราลองโทรคุยกัน กับทางที่ VFC อะค่ะคือทุก process มันจะเหมือนกันนะคะคุณอาแต่ละที่ process จะเหมือนกันแต่ที่เนี้ยมันมีอยู่ process หนึ่งที่เราไม่เคยได้ยิน คือ PRP
PRP
ใช่คือแป้งรู้จัก PRP คือเอาไว้แบบทำสวยอะคือดูดเลือดออกไปแล้วกลับมาฉีดที่หน้า อะไรอย่างเงี้ยคือให้หน้าใสอะไรเงี้ยแต่ไม่เคยรู้ว่ามันทำกับมดลูกได้มันทำให้ไข่เนี่ยมีคุณภาพมากขึ้นมีเปอร์เซ็นต์มีคุณภาพมากมากขึ้นคือเนี่ยเราไม่รู้
เอาเกล็ดเลือดออกไปปั่น
ไปปั่นแล้วก็ดึงแต่เกรดดี แล้วเอากลับมาฉีดที่มดลูก
เหมือนที่เขาฉีด
ที่หัวเข่าอะไรเงี้ย
หัวเข่า
ใช่
อ๋อแบบนี้เหรอ
ใช่ค่ะก็เลยคิดว่าเอ๊ะงั้นเรา ลองที่นี่ดูสักนิดนึงลองดู ก็พอเข้าห้องไปใช่ไหมคะคุณหมอก็ถามว่าคุณแป้งมีอาการยังไงบ้างแป้งก็บอกคุณหมอแป้งจะเป็นลมแล้วเนี่ยจริงๆเหมือนความดันขึ้นอะแล้วก็กำรูปอัลตราซาวด์ตลอดอะแล้วก็เหมือนเดิมอะเราเห็นเราจำ pattern กระดาษนี้ได้แล้วกระดาษที่ดูผลเลือดอะ
เออ
แต่โอ๊ตเห็นก่อน
ฮะ
แล้วคุณหมอเขาก็ยื่นมาแล้วเขาก็ปิดอย่างเงี้ยแล้วเขาคุณแป้งอาการเป็นยังไงบ้างแป
แหม้มีลุ้น
งไม่สังเกต
มีลุ้น
แป้งไม่ได้สังเกตว่าคุณหมอเขาปิดคือใจมันแบบ มันเตรียมแล้วไง
เราเห็นกระดาษแผ่นนี้จนเรารู้แล้วว่าผลมันจะไปอยู่ตรงไหนของกระดาษครับ
แล้วมันก็จะเป็น 0.00 อีกแล้วอะไรเงี้ย
เรารู้ว่า ถ้ามันเป็นเลข00 อย่างเงี้ยก็คือทุกครั้งที่เราเห็นมามันจะเป็นแบบนี้จังหวะนั้นนะผมรู้แล้วว่าโอเคแล้วยิ่ง
กลัว
แน่
เห็นแววตาคุณหมอก็รู้แล้วว่าครั้งเนี้ยมันต้องติดอะ
อันแน่
แต่ตอนนั้นแป้งยังไม่รู้
แป้งยังไม่รู้
ครับ
หมอเปิดมือไง เขาก็เปิดมือจากกระดาษไงแล้วแป้งก็จำได้ว่าไอ้ค่าเนี้ยมันจะอยู่ตรงไหนแป้งก็มองไปมันไม่ใช่ 0.00 นะ มันอธิบายไม่ถูกอะคุณอามันไม่รู้ว่าดีใจมากแค่ไหนมันไม่รู้ว่าตกใจ
เหรอรู้
ตื้นตันทุกความรู้สึกมันถาโถมแล้วคุณหมอก็ค่อยพูดออกมาอะไรเงี้ยว่าติดนะอะไรเงี้ย
ฮอร์โมน HCG 112 ใช่
ใจเย็นใจเย็นอย่าให้ความดันมันขึ้น
ถามซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าอันนี้เรียกว่าท้องใช่ไหมคะคุณหมออันนี้เรียกว่าท้องใช่ไหม
เออ เออเอาให้ชัวร์เอาให้ชัวร์
คือ ใช่ใช่ตื่นเต้นมากคือมันหลายร้องไห้ค่ะ
อ๋อ
นาทีนั้นคือร้องไห้
พอได้น้องคินมานี่เป็นไงชีวิตเปลี่ยน
เปลี่ยนค่ะคือ อยากมีแต่ความสุขทุกวันนะคะ
อืม
คือเหมือนกับเป้าหมายของเราไม่ใช่การทำงานที่ประสบความสำเร็จแบบสุดๆไม่ใช่การที่แบบร่ำรวยแต่คือการที่ดูแลเขาให้ดี
อืม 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 ขออนุญาตเปิดตัวคุณหมอผู้ที่ทำให้ความหวังของทั้งสองท่านนี้ประสบความสำเร็จและก็เป็นความหวังที่ในที่สุดก็ประสบกับความยินดีปรีดาครั้งใหญ่ของชีวิตนั่นก็คือ สูตินรีแพทย์เฉพาะทางด้านเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์ประจำ VFC ศูนย์เทคโนโลยีเพื่อการมีบุตรครับ หมอเต้ฮะนายแพทย์วรวัฒน์สิริปุลครับสวัสดีครับสวัสดีครับปรบมือได้ครับ
สวัสดีครับ
หมอเต้เป็นไงฮะคู่นี้
ครับ
ยากไหมเขาผิดหวังมาตั้ง11ครั้ง
ก็ต้องถือว่าเป็นคู่หนึ่งนะครับที่ถือว่ายากเลยนะครับเพราะว่าจากประวัตินะครับก็คือทำมาแล้วทั้งหมด11ครั้งแน่นอนว่านอกจากเรื่องของการเจ็บตัวต่างๆประสบการณ์ต่างๆที่ทำมาเนี่ยเรื่องกำลังใจของคนไข้ก็เป็นปัญหาหนึ่ง นะครับมันไม่ง่ายเลยครับที่จะทำครั้งต่อไป นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องพยายามตรวจดูว่าที่ผ่านมาเนี่ยคนไข้เนี่ยได้ผ่านอะไรมาบ้างคุณแป้งได้ทำอะไรมาบ้างมีอะไรบ้างที่เราจะสามารถปรับได้เพื่อที่จะสามารถมาอุดช่องโหว่เพื่อให้มีโอกาสตั้งครรภ์ได้มากที่สุดครับ
ตอนนั้นพอฟังแล้ว คุณหมอว่าเฮ้ย แล้วเรามีความมั่นใจแค่ไหน
ต้องบอกว่ามันก็เป็นความท้าทายของเราครับแต่เราก็มีความมั่นใจในเทคโนโลยีที่เรามีอยู่อย่างน้อยเนี่ยเราก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้เขาสมหวังได้ครับ
ซึ่งที่เนี่ยตอบโจทย์เรามากๆ อย่างเรื่องเครื่องมือที่โอ๊ตบอกเนี่ยค่ะ เรามีการทำการบ้านกับอีกที่หนึ่ง คือเป็นเครื่องที่ดูแลตัวอ่อน ให้ดีที่สุดเลย ซึ่งที่นี่ก็มีเครื่องแบบนั้นเหมือนกัน มันก็เลยทำให้เราแบบเริ่มมีความมั่นใจแล้วก็ลองตัดสินใจที่นี่ดู
ปัจจุบันที่เราทำกันอยู่ก็คือการทำ ICSI นะครับ ICSI เป็นตัวย่อนะครับ ICSI นะครับเป็นขั้นตอนหนึ่งของการปฏิสนธินอกร่างกาย อย่างที่บอกว่าอาจจะเคยได้ยินคำว่าเด็กหลอดแก้ว ICSI เนี่ยเป็นขั้นกว่าของเด็กหลอดแก้ว เพราะว่าอย่างเด็กหลอดแก้วนะครับเราจะเอาอสุจิกับไข่มาผสมกันแล้วให้อสุจิเจาะเข้าไปด้วยตัวของมันเองนะครับแต่การทำ ICSI เนี่ยครับเราเลือกอสุจิตัวที่ดีที่สุดแล้วฉีดเข้าไปในไข่1ต่อ1ให้เกิดการปฏิสนธิขึ้นมานะครับโดยขั้นตอนโดยรวมของการทำ ICSI เนี่ยจริงๆแบ่งเป็น2ช่วงหลักๆช่วงแรกก็คือช่วงที่ทำการกระตุ้นไข่กับช่วงที่2ก็คือช่วงที่ทำการย้ายตัวอ่อน นะครับในช่วงกระตุ้นไข่เนี่ยครับเราจะทำการฉีดยาฮอร์โมนทุกวันนะครับวันละ 1-2-3 เข็มแล้วแต่การปรับยาอีกครั้งหนึ่งอย่างนี้นะครับโดยเฉลี่ยที่ฉีดยาเนี่ยจะฉีดอยู่ประมาณ10วัน นะครับ
กระตุ้นไข่ในขณะที่ไข่ยังอยู่ในร่างกายของคุณแม่
ใช่ครับในภาวะปกติเนี่ยครับในแต่ละเดือนตามธรรมชาติผู้หญิงจะมีฟองไข่โตแค่1ฟองต่อ1รอบเดือน นะครับแต่สำหรับการทำ ICSI ถ้าเราใช้ไข่แค่ฟองเดียวต่อ1รอบเดือนนั้นเนี่ย โอกาสท้องก็จะน้อยครับเพราะฉะนั้นเราก็จะอยากได้ไข่ปริมาณมากพร้อมๆกันกระตุ้นให้ไข่โตขึ้นมาพร้อมๆกันในช่วงเดือนเดียวกัน
อืม
ทำให้เมื่อไข่โตได้ที่แล้วที่บอกว่าใช้เวลาฉีดประมาณ10วันเนี่ยครับเมื่อเราเจาะดูดฟองไข่ผ่านจากทางช่องคลอดออกมาเนี่ยคือตอนนั้นดมยาสลบนะครับไม่เจ็บนะครับฟองไข่ที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยครับที่มากกว่า1ฟองเนี่ยก็จะถูกเอาไปผสม โดยวิธีที่เรียกว่า ICSI เนี่ยแหละครับตัว SI มันเป็นคำย่อว่า Sperm Injection ครับเราก็จะไปเลือกอสุจิมาแล้วฉีดเข้าไปในฟองไข่ฟองไข่1ฟองอสุจิ1ตัวหลังจากนั้นเมื่อปฏิสนธิแล้วเราจะต้องเลี้ยงตัวอ่อนต่อในตู้เลี้ยงตัวอ่อน นะครับตัวอ่อนก็จะโตอยู่ในตู้เลี้ยงตัวอ่อนซึ่งถูกควบคุม อุณหภูมิสภาพแวดล้อมต่างๆให้เหมือนกับตอนที่อยู่ในท้องเราเลยจนตัวอ่อนโตได้ถึงระยะได้ที่ที่พร้อมจะฝังตัวเราก็จะสามารถนำตัวอ่อนนั้นเนี่ยย้ายไปสู่เดือนต่อๆไปซึ่งเป็นเดือนที่สำหรับทำการย้ายตัวอ่อนอีกทีหนึ่ง
ถ้ามีคนสนใจที่จะติดต่อกับทาง VFC จะติดต่อได้ยังไงที่ไหนครับคุณแป้ง
แป้งติดต่อที่ Line แอดนะคะ @VFC Center ค่ะ Facebook VFC ค่ะ แล้วก็เบอร์โทรฮอตไลน์นะคะ 0829032035 ค่ะ
VFC
ค่ะ
Center นะฮะ VFC เราขึ้นไว้ที่หน้าจอด้านล่างนี้แล้วนะครับ ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจเป็นอย่างมากสำหรับคนคนหนึ่งที่พยายามมาตลอด 10 ปี และในที่สุดก็ประสบความสำเร็จเพียงแค่ครั้งเดียวจาก VFC คุณหมอเก่งมากปรบมือให้กับคุณหมอครับสุดยอดครับ และ VFC ครับเก่งมาก